พามาทำเมนูอาหารจานด่วนนะครับ ทำแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยครับ ข้าวหน้าไก่ครับ ทำไก่นุ่มๆ ราดบนข้าวสวยร้อนๆนี่นะครับ โอ้โห นำเนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำมาเลยนะครับ เชฟใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมลงไปก่อนครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันงาครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ พริกไทยป่นตบท้ายนะครับ แล้วก็เริ่มขยำทุกอย่างให้เข้าเนื้อให้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างเมื่อเข้าลงในไก่หมดแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะครับ ผัดกระเทียมสับต่อให้เหลืองหอมก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะใส่ไก่ที่เราหมักไว้เนี่ยครับ ลงไปได้เลยครับ ผัดให้ไก่ของเราสุกให้หมดเลยนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยนะครับ ให้มีน้ำคลุกคลิกหน่อยครับ จะได้คลุกกับข้าวอร่อยเลยแหละครับ นำแป้งมันมาผสมกับน้ำครับ แล้วก็หยอดลงไปเล็กน้อยครับ ให้มีความหนืดขึ้นมา นี่แหละครับ เริ่มมีความหนืดขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เอาให้หนืดกำลังดีก็พอนะครับ ไม่ต้องหนืดมากไป นี่แหละครับ ให้ออกมาน้ำไหลออกมาเป็นสายนะครับ แล้วก็ราดลงไปที่ข้าวสวยของเราได้เลยครับ โรยผักชีตกแต่งหน้าไปหน่อยนะครับ กินกับแตงกวานะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูทำกันง่ายๆเลยนะครับ อาหารจานเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ลองทำกินกันดูครับ ไม่ยากเลย